สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้หมวดใจเกินร้อยเย็บกะโหลกสามสิบเข็มห่วงงานไม่ยอมลาเผยเหตุผลปรบมือให้รัวๆเมื่อวันที่สี่กันยายนผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่สภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีพบว่าที่จุดบริการประชาชนชั้นหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายทำหน้าที่เปรียบเทียบปรับโดยที่ศีรษะมีผ้าก๊อซพันแผลปิดไว้จำนวนหลายแผ่นขณะเดียวกันที่โรงพักมีประชาชนมาใช้บริการเป็นจำนวนมากซึ่งนายตำรวจคนดังกล่าวคอยให้คำปรึกษาและให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่องจากการเข้าไปพูดคุยสอบถามทำให้รู้ว่านายตำรวจคนนี้คือร้อยตำรวจตรีธนพลเขียวทองอายุห้าสิบสี่ปีตำแหน่งรองสารวัตรปปฏิบัติหน้าที่เปรียบเทียบปรับโดยเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อปีที่แล้วได้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มที่หน้าบ้านของตนเองทำให้ศีรษะฟาดพื้นได้รับบาดเจ็บเลือดคลั่งในสมองและได้รับการผ่าตัดตอนนั้นยังไม่ได้ปิดกะโหลกและเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมหกหกที่ผ่านมาตนเองเข้ารับการผ่าตัดปิดกะโหลกที่โรงพยาบาลโดยหมอจะนัดดูแผลอีกครั้งในวันที่สิบสองกันยายนที่จะถึงนี้ที่ไม่หยุดพักผ่อนอยู่บ้านเพราะเป็นห่วงงานและเกรงใจเพื่อนร่วมงานที่ต้องมาทำงานแทนตนซึ่งทางผู้บังคับบัญชาก็บอกให้หยุดพักผ่อนรักษาตัวให้หายค่อยกลับมาทำงานขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ